เซ็กครั้งไหนที่เรารู้สึกว่าเราจำไม่ลืมเลย
อักษรย่อมอม้า
อ่า
จะ
มาสรุปใส่เท่าไหร่
ว่าเขาน่าจะแถวแถวห้าสิบหกถึงห้าสิบแปด
กูว่าใหญ่แล้วนะห้าหกห้าแปดบอกว่าไม่เท่าไหร่ กูเริ่มอยากรู้ขนาดของข้างหลังแล้ว แต่ว่าถ้ารับคือให้รับคือมาเลย
ให้เราคือโอเคเราก็จะแบบ
เออ
พริวนิดนึง
อ่า ฉันอยากรู้แกอ่ะ สวัสดีค่ะทุกคนแล้ววันนี้นะคะกลับมาพบกับรายการชวนลวยคุย แล้วก็วันนี้ต้องบอกเลยว่าแขกรับเชิญนะคะคือแบบหล่อน่ารักขาวผิวเนียนเป็นไอ้เต้าตาขีดแบบเราติดตามเขามาแบบสักพักหนึ่งแล้วนะคะแล้วก็วันนี้ค่ะก็พามาให้ทุกคนได้รู้จักนะคะยินดีต้อนรับน้องปริ๊นค่ะ สวัสดีค่ะว้ายน่ารักมากแก
อุ้ยเขิน
ตัวจริงขาวมากหล่อมากหลังจากที่แบบว่าแอบดูใน Twitter มานาน
อ๋อ
ก็วันนี้ก็ได้เจอตัวจริงแล้วนะคะก็เดี๋ยวให้แนะนำตัวเองก่อนเลยค่ะว่าชื่ออะไรทำอะไรที่ไหนยังไง
โอเคครับชื่อจริงๆชื่อปริ้นครับผมแต่ว่า Account ที่ใช้ใน Twitter คือ Tofu Boy ครับผมงานหลักๆตอนนี้ก็จะลงใน Account Tofu Boy เป็นหลักครับผมแต่ว่าพวก ไอ จี อื่นก็สามารถติดตามกันได้
อ่ายังไงก็ไปลองดูนะเพราะว่าฉันบอกเลยว่าความเสี่ยวอ่ะมันจึ้งมากทั้งแบบความหุ่นความเอยแต่ก่อนที่ว่าแกจะไปดูหุ่นเขาฉันฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องนี้ก่อนนะคะก่อนที่จะไปรู้จักกันมากกว่านี้เพราะว่าจะได้แบบว่าพาหนุ่มๆมาออกอีกเยอะๆอ่ะแกกดไลค์เลยกดไลค์ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้โอเคคราวนี้ต้องถามเลยค่ะว่าทำไมถึงชื่อว่าโตฟูบอย
ตอนแรกมันมาจากการที่ stereotype คนใช่ไหมจากคนทรงเราอ่ะคนก็จะมองว่าเต้าหู้อยู่ละแล้วทีเนี้ยเราก็ติดใช้คำว่าแบบอะไรที่มันแบบเทรนเทรนแล้วก็จะใช้คำนั้นแล้วก็ตามด้วย boy แบบอย่างแบบ sad boy อะไรอย่างเงี้ยอย่างแบบเปลี่ยนมาเป็น
อ่า
tofu boy
อ่าก็คือด้วยความคิวด้วยน่ารักด้วยแล้วก็แบบมีความเป็นตัวเองแบบแกชื่อเขาก็น่าจับน่ากอดน่ากินไปหมดแล้วเออ
ครับ ใช่ มันเหมือนบังเอิญไปหมดเลยทุกอย่างก็โอเคโอเคได้ชอบแล้วก็ใช้ชื่อนั้นเลย
อ่าคราวนี้เห็นใน Twitter หรือว่าแบบใน ไอ จี อะไรอย่างเงี้ยค่ะชอบงานศิลปะคือเรียนศิลปะหรือว่าชอบหรือว่าอะไรทำไมถึงแบบได้แบบสนใจศิลปะ
ใช่ครับเป็นคนเรียนจบแอนิเมชันมา
อ่า
อ่าแล้วก็หลังจากนั้นก็มาทำ graphic design ต่อแต่ว่าพื้นฐานของเราก็จะเป็นคนชอบชอบดูหนังชอบฟังเพลงชอบดูแอนิเมชันอยู่แล้ว
อ่า
รวมถึงเราก็เคยแบบเคยอยู่ในการผลิตแอนิเมชันด้วย
อืมก็คือโปรไฟล์ไม่ได้ธรรมดานะแกแล้วก็ตอนนี้ก็คือทีมกราฟิกเพจฉันแล้วก็ตัดต่อเอยอะไรเอยที่เกี่ยวกับการกราฟิกก็คือ bye ไปก่อนเนาะเพราะว่า <laughs> ผิวพรรณวาลาลีมันไม่ถูกใจ feel พนาลีฉันถูกใจแบบนี้ทำไมไม่มีมาสมัครกันบ้าง แล้วตอนแรก ๆที่เห็นเลยเนี่ยก็คือเราจะแค่แบบถ่ายแบบ art ใช่ไหมแล้วแบบนูดบ้างนิดนึง หรือแบบเซ็กซี่แบบผู้ชายแบบโชว์กล้ามโชว์ body แล้วมาอยู่ๆเนี่ยมันถึงแบบว่าเราถึงได้มาแบบเข้าสู่วงการการแบบมีคลิปได้
ใช่ คือตอนนั้นมีคนที่คุยกันชวนมาทำ OnlyFans แล้วเราก็เลยโอเคลองทำแล้วกันแล้วเราก็มองว่าเขาก็ทำมานานแล้วเขาก็ค่อนข้างที่จะแบบเออประสบความสำเร็จแล้วก็เขาก็ไม่เห็นมีปัญหาอะไรกับชีวิตปกติของเขาอย่างเงี้ยเราก็เออก็ทำบ้างก็ไม่ได้คิดอะไรอะไรมาก
อ่าก็แต่ตอนนี้ฉันก็ต้องบอกว่าก็ลองไป
ใช่
Subscribe กันดูนะคะ ในช่องทางต่างๆ ในเว็บไซต์เอ่ยใดนะ แล้วคนนั้นน่ะ คุยกันถึงขั้นไหนทำไมเขาแบบว่าชวนเราไปถ่ายแล้วเราถึงแบบคิดจะไปถ่าย เพราะว่าด้วยความที่ฉันก็ติดตามแกเข้าใจป่าว่าฉันก็ไม่เห็นเขามีคลิป แต่อยู่มันมีคลิปแล้วมันก็แบบว่าเป็นคลิปจึ้งคลิปเสี่ยวคลิปเด็ดอะฉันก็เลยแบบว่าว้าวทำไมเขามาทำคลิปแล้วฉันก็คอมเมนต์คลิปนั้นกับคนคนนั้นว่าแม่เก่งจัง แม่เรียนอะไรมาแม่มาสอนหนูหน่อยทำไมแม่เก่งจังทำไมถึงดิวผู้ชายที่แบบไม่ถ่ายคลิปมาถ่ายได้ เราเป็นแบบคนคุยถึงขั้นไหนกับเขาอะ
ก็คุยกับเขาแบบคุยคุยหยุดหยุดมาปีนึงแล้วก็มาเพิ่งคุยกันจริงจังสองสามเดือนอะไรอย่างเงี้ยครับในเรื่องความรักเนาะเราก็ยังมองมันเป็นเรื่องคล้ายๆแบบในมุมของเด็กอยู่เราก็ยังแบบค่อนข้างแบบคลั่งรักนิดนึงเขาให้ทำอะไรเราก็จะแบบได้เราก็คิดว่าเขาดีไปหมดอะไรอย่างเงี้ย
อ่า แต่ว่าจริง ๆ แล้วถ้าสมมติว่ามันเกิดเหตุการณ์อย่างเงี้ยกับเด็กหรือว่าน้องๆนะคะ ก็ต้องบอกว่าจริงๆ เราต้องคิดให้ดีๆก่อนเนาะเพราะว่า
ใช่ครับ
คลิปพวกนี้หรืออะไรพวกเนี้ยมันก็จะอยู่กับเราไปตลอดเพราะฉะนั้นอย่าแบบแค่คลั่งรักเนาะแต่ว่าอันเนี้ยคือเราโตกันหมดแล้วนะคะ แล้วเราก็ผ่านความคิดแล้วเนาะว่าเราสามารถที่จะอยากทำทำได้อะไรเงี้ยแต่ถ้าแบบน้องๆอะไรเงี้ยก็ต้องแบบให้ระวังตัว
ครับ
แล้วคราวนี้ต้องถามอีกว่าเสพสื่อพวกนี้มาอยู่แล้วคือเสพบ่อยขนาดไหนทุกคืนไหม
ก็เมื่อก่อนก็บ่อยอยู่ถ้าเป็นถ้าเป็นช่วงเด็กๆอะไรเงี้ยมันก็จะแบบบางวันเสาร์อาทิตย์ก็จะแบบยาวทั้งวันไม่ทำอะไร
อ่า ตำอย่างเดียวเลย
ก็ก็ประมาณนั้น
แล้วบ่อยสุดตำเองบ่อยสุดที่แบบมากที่สุดตำได้กี่ครั้ง
วันหนึ่งประมาณสี่ครั้ง
เอาแก้วมาลูกไปเอาแก้วมา
ครับ
แก
มันก็จะประมาณ
แล้วทำไมเราถึงเลือกที่จะเปิดเผยตัวตนแล้วก็เปิดหน้าเลย
เราก็ค่อนข้างที่จะเปิดใจง่ายแล้วเรารู้สึกว่าเราอธิบายคนที่เขาเข้ามาดูได้เพราะว่าเราโชว์ผลงานเป็นที่เป็นทางเราไม่ได้โชว์ไปแบบเกลื่อนซะทุกที่ถ้ามันหลุดไปหรืออะไรไปนั่นก็คือไม่ใช่ความผิดเราละคุณจะมาเบลมเราไม่ได้ว่าเราทำแบบนี้เราทำแบบนี้เรายอมรับแต่ว่าเรามีที่มีทางของเราให้ให้ไปใช่
อืม ก็คือสิ่งหลักๆเลยก็คือการยอมรับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้น แล้วเราก็ยอมรับมันได้เนาะเพราะว่าสุดท้ายแล้วต้องบอกอย่างนี้เนาะว่าจริงๆมันก็มีผลกระทบกับทุกด้านอยู่แล้ว แต่ว่ามันเกิดขึ้นมาแต่ว่าเรายอมรับได้มันก็คือจบแค่นั้นเองเนาะ
ใช่เราตอบคำถามพวกนั้นได้หรือเปล่า
อืมอันนี้เป็นเรื่องที่ดีมากๆนะคะทุกคน แล้วเซ็กครั้งแรก ด้วยความแบบที่แกแบบน่ารักแต่เด็ก แกไปดูรูปในทวิตเตอร์เขานะเขามีรูปตอนเด็กด้วย หล่อแต่เด็ก เซ็กครั้งแรกมันเกิดขึ้นเมื่อไหร่แล้วก็เกิดขึ้นได้ยังไง
ถือว่าช้านะประมาณปีสี่มหาลัย
จริงเหรอแต่ก่อนหน้านั้นคือแบบชักว่าวครั้งแรกเมื่อไหร่
โอ้ มหนึ่งมั้ง
เออมหนึ่งฉันโดนแล้ว
เออ
<laughs> ว้าแก ได้ปีสี่เลยเหรอครั้งแรกคือปีสี่
ปีสี่ครับใช่
แล้วแบบก่อนหน้านั้นมีเพื่อนถามไหมว่าแบบแบบเพื่อนมหาลัยก็ต้องเล่าไหมว่าแบบฉันได้คนนั้นมาฉันได้คนนี้มาอะไรเงี้ย
โอ้ยสมัยสมัยนั้นคือเป็นคนเด็กที่บ้าวาดรูปมากวาดรูปอย่างเดียวไม่สนอะไรอย่างอื่นเลย
อืมแล้วเคยแอบว่าลูกควยไหม
ส่วน ก็จะไม่ไม่ได้แบบอยากวาดขนาดแต่ชอบชอบสรีระชอบสรีระผู้ชาย
อ่า แล้วเซ็กครั้งแรกมันเกิดขึ้นกับใคร
เกิดขึ้นกับเพื่อนที่ยิมครับผมคนนั้นเขาก็เข้ามามีจุดประสงค์ของเขาแหละแล้วเราก็เออด้วยความที่แบบเฮ้ยตั้งแต่เกิดมากูไม่เคยมีใครมาจีบเลยแล้วพอเข้ายิมปุ๊บมีคนเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยก็คุยกันได้สักพักหนึ่ง
อ่า
แล้วหลังจากนั้นเราก็แบบ
สักพักหนึ่งคือกี่นาที
สสองเดือน
อ่านานนะถ้าเป็นกระเทยยิบใครยิบตาเดินตามไปแล้วนะ
สมัยนั้นคือแบบเราก็จะเป็นคน strict เรื่องพวกเนี้ยถ้าจะมีอะไรกันเราก็รู้สึกว่าเออต้องรู้จักกันประมาณนึงอืม
อ่า feel ครั้งแรกเนาะรักเอยด้วย
ใช่ ใช่แล้วก็แบบอะไรเอ่ยไปแล้วก็เออก็ไปหาที่ห้องเขาแล้วก็มีอะไร
แล้วตอนนั้นเราเป็นรุกหรือเป็นรับ
ตอนนั้นเขาให้เราลุกครับ
ว้าย
เป็นครั้งแรกที่แบบได้ลองเราก็ลองเป็นลุก
เสี่ยวไหม
ก็เสียวนะแต่มันก็ไม่สุดอ่ะ
อ้าว
อ่า
ไม่สุดคือแตกหรือไม่แตก
ไม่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 เสร็จครับ
มันเกร็งไง
ไม่เสร็จไม่เสร็จใช่ไหม
ใช่ มัน ใช่เพราะมันเป็นครั้งแรกทุกอย่างมันแปลกไปหมด
แล้วแล้วมีความรู้สึกว่าอยากกลับไปซ้ำอีกสักครั้งไหมอย่างเงี้ยแบบอยากฉันอยากจะไปเสร็จใส่เธอสักครั้งหนึ่งอย่างเงี้ย
อืม ไม่นะส่วนเพราะเรารู้ว่าคนนั้นอ่ะเขาเป็นหลักลุก ยังไงก็ลุกแต่ว่าด้วยความที่เขาเอออยากให้เราลองก่อนอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นใช่
อ๋อ <laughs>
เราก็อ่ะลองไปแล้วก็ตอนนั้นเขาก็ดูไม่ค่อยที่จะ happy เท่าไหร่หลังจากนั้นเราก็เลยแบบรับไปให้เขาตลอด
อ่าก็คือเราก็ไปรับให้เขาตลอด
ใช่
แล้วรับครั้งแรกอ่ะเราแบบรู้วิธีการเตรียมตัวได้ยังไง
ก็คือเราก็ทำความสะอาดตลอด
อ่าแล้วเรารู้ได้ยังไงว่าเราต้องทำความสะอาดว่าเราต้องทำอย่างนี้อย่างนี้คือมีแบบรุ่นพี่บอกหรือดู YouTube หรือว่าดูเพจครูแพรวที่มันเป็นเพจสาระความรู้ <laughs> หรือว่ายังไงอ่ะ มันต้องแบบมันต้องเหมือนอ่ะเหมือนสมมติว่าตอนนี้มีแบบเกย์น้อยดูอยู่เกย์น้อยจะแบบว่าฉันอยากได้ครั้งแรกแต่ฉันไม่รู้อ่ะแล้วเราต้องไปศึกษายังไงหรือว่าถามใครตอนที่เราไปลองรับครั้งแรก
อ่ะก็คือ <laughs> เหมือนเหมือนเรา get เองก็โอเคเราต้องล้างให้สะอาดประมาณไหน
อ่า ก็คือแบบติงเอาเองเลย
ใช่แล้วหลังจากนั้นเราก็คือก็คือติดคนนั้นเลยติดหนึบ
เออ ติดหนึบติดเขาหรือติดเขา
<laughs> ก็ติดทั้งคู่เพราะ
โอ๊ย
ว่าแบบเราแบบเออเป็นคนที่แบบ
ก็ขี้เงียน
จะบอกกิ้งหรือติดแฟนเดียว
ถ้าติดแฟนอะคืออยู่ด้วยแบบไม่ต้องมีอะไรกันก็ได้แต่ถ้าแบบอยู่ด้วยแบบมีอะไรกันได้ต้องมีอะไรกันด้วยก็คือ
อ๋อ อันนั้นก็คงอย่างหลัง
<laughs> ก็คือติดแฟนด้วยแต่ว่าจริงๆก็คือเรียนงุนมากกว่า แล้วเรารู้สึกว่าเราเนี่ยชอบผู้ชายหรือว่าแบบเริ่มรู้สึกเป็นเกย์เนี่ยคือตอนไหน
ตอนนั้นน่าจะช่วงถ้ามันชัดๆเลยก็คือช่วงม สี่ ที่เราได้ออกมาอยู่หอคนเดียว
อืมครั้งแรกทำไมเราถึงรู้สึกว่าแบบเราชอบผู้ชายคือเราไปเจอผู้ชายหรืออะไรยังไง
ครับ เราชอบที่จะหาดูรูปผู้ชาย ในอินเทอร์เน็ต
อ่า
ก่อนแล้วเราก็สำรวจลึกไปเรื่อยๆจนเราเจอสิ่งที่แบบเฮ้ย
อ่า อันนี้มันว้าวสำหรับเรานะ
เอออันอันนี้มันว้าวสำหรับเราแล้วเราก็แบบหลังจากนั้นเราก็เสพแต่อะไรแบบนั้นนะตลอด
เออแล้วเคยมีอะไรกับผู้หญิงไหม
ไม่เคยครับ
แล้วเคยคิดจะลองไหม
เรารู้สึกว่าสำหรับผู้หญิงอะเราเป็นเพศที่เราเคารพเขาอะ
อืม
เราเรื่องพวกเนี้ยเราก็เลยไม่ได้มีความรู้สึกว่าจำเป็นจะต้อง
อืมต้องลองฉันไม่ได้จำเป็นต้องลองก็คือไม่ได้อยากรู้
ต้องลองหรืออะไรอย่างเงี้ย ใช่
เออเพราะว่าฉันเสพติดกับร่างกายของผู้ชายมากกว่า
ครับ ใช่
อ่าแต่ว่ามันจะมีตัวหนึ่งนะที่ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายอยู่หลังกล้องอะ แล้วเซ็กครั้งไหนที่เรารู้สึกว่าเราจำไม่ลืมเลย
อ่ะมันมันเยอะมากเดี๋ยวก่อน <laughs> น่าจะเป็นตอนที่ถ่าย OnlyFans ครั้งล่าสุดเอ้ยไม่ใช่ครั้งล่าสุดครั้งก่อนหน้า
อ่ากับคนนั้น
อ่า กับอักษรย่อมอม้า
อ่ามันเยอะเกินอ่ะมึงก็เดาไม่ถูกเลย
หรือว่ามอมอ
มิวมิว ไม่น่าใช่หรอกงานดีๆอย่างนี้จะไปเอาอะไรพังๆแบบนั้น
อ่ะ
ถ้าใครอยากรู้ก็ลองไปดูในผลงานอ่า
ใช่ครับไปติดตามได้เพราะตอนนั้นเราก็ใส่สูทเหมือนกันเพราะว่า feel มันมา
อ่า ตอนนั้นก็คือมันเป็นยังไงทำไมเราถึงแบบจำไม่ลืม
มันเป็นการรับครั้งแรกที่ตอนแรกด้วยความที่ทำงาน feel มันยังไม่ได้การ foreplay การอะไรต่างๆมันยังไม่ไม่ค่อยลงตัวแต่พอแบบมันเข้าไปปุ๊บ
อ่า
เออทุกอย่างมันมันมาเลยอะแบบเหมือนมันโดนพอดีแล้วมันคือแบบ <laughs> ทุกอย่างเราก็แบบโอเคไปเองแบบธรรมชาติไม่มี
เสือท้องน้อยอะแก
<laughs> ไม่
อันนั้นใส่เท่าไหร่อะต้องถามนี้ว่าความประทับใจมันอยู่ที่ใส่ด้วยไหมอะใส่เท่าไหร่
ไซส์อาจจะไม่เท่าไหร่แต่ทรงทรงมันอาจจะ
อ่าทรงยังไงการที่มันเข้าไปอยู่ในรูของเราแล้วอะเรารู้สึกว่าทรงไปขวาไปขวาหรือว่างอขึ้นงอลงอะ
อ่ะก็จะงัดขึ้นนิดหน่อย
อ่างัดขึ้นก็เลยรู้สึกเสียวเพราะว่ามันถูกจุดจริงๆนะคะถ้ามัน่ถ้าใครที่เป็นรับก็จะรู้ว่าจุดมันอยู่ด้านบนเนาะ
อ่า ใช ใช่ ใช่
สรุปใส่เท่าไหร่
ว่าเขาน่าจะแถวแถวห้าสิบหกถึงห้าสิบแปด
กูว่าใหญ่แล้วนะก็ว่าไม่เท่าไหร่
หรือหรืออาจจะใหญ่กว่านั้นเพราะว่าก็ก็ดูถ้าดูจากตาเปล่าที่ตอนนั้นก็ก็ดูใหญ่อยู่พอสมควร
อ่า
เพราะคนนั้นเขาขายความมโหฬารของเขาอยู่
ห้าหกห้าแปดบอกว่าไม่เท่าไหร่ กูเริ่มอยากรู้ขนาดของข้างหลังแล้ว คำว่าใหญ่ขนาดไหนก็เล็กกว่ารูอะมันมีอยู่จริงนะอีดอก มันมีอยู่จริงแล้วมันเกิดขึ้นได้กับทุกเพศทุกวัยจริงๆเพราะสุดท้ายแล้วอะจะใหญ่มาจากไหนก็เล็กกว่ารูเราอยู่ดี แล้วความรู้สึกตอนที่เป็นรุกกับเป็นรับอะมันต่างกันไหมแล้วเราชอบแบบไหนมากกว่ากัน
อ่าโดยโดยที่เราเป็นรับมาตลอดเราก็จะรู้สึกเคยชินกับการเป็นรับมากกว่าแต่ถ้าเป็นงานรุกเนี่ยเราก็สามารถที่จะโอเครุกได้แต่ว่าเราอาจจะเหมือนเหมือนที่เคยบอกว่าเออมันไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางเท่าไหร่
จังหวะซอยเราอาจจะยังไม่เป๊ะ
ใช่อ่าอ่าเป๊ะไหมอ่าไปดูกัน
เออ แต่ว่าถ้ารับคือให้รับคือมาเลย
ให้เราคือโอเคเราก็จะแบบเอ่อพริวนิดนึง
เออ อ่า ฉันอยากรู้แกอ่ะ ก็ลองไปหาดูกันนะว่าแบบคำว่าพริ้วมันจะพริ้วขนาดไหนมันจะถึงขั้นที่แบบว่าเป็นรับร่านหรือเปล่า
ได้
แล้วแกคิดว่าตัวเองอ่ะถึงขั้นเป็นรับร่านไหมในบางเวลา
ถ้าเป็นสามสี่ปีก่อนก็คิดว่าล้านประมาณหนึ่ง
ว้ายตอนนี้ล้านไหมอะตอนนี้
ตอนนี้ก็ล้านบ้างเป็นบางโอกาส
อ่าต้องบอกว่าแล้วแต่ขนาดของลวยคุย ขนาดมีส่วนไหมมันไม่สำคัญนะแต่ว่ามันก็มีส่วนทำให้เราแบบว่าความจุกความเสี่ยวมันก็เพิ่มขึ้นเนาะ
ใช่แต่ถ้าจุกไปเนี่ยเราจะเป็นคนที่ไม่จอยละ
อ่าแต่ว่าเซ็กจริงๆการทำแบบนี้เป็นเรื่องที่ดีมากเนาะก็คือมันจะได้ได้เซ็กที่แบบอยู่ตรงกลางกันพอดีบางคนนึงชอบอย่างนึงอีกคนชอบอย่างนึงแต่ถ้าสมมติแบบไม่คุยกันมันอาจจะเป็นเซ็กที่แบบคนละแบบแต่ถ้าแบบเราได้คุยกันอย่างเงี้ยมันก็จะแบบรู้กันแล้วก็จะเจอตรงกลางแล้วก็จะเป็นเซ็กที่
ใช่ใช่ไหม
happy เนาะ
ใช่ครับ
อืมแล้วถ้าสมมติว่าวันหนึ่งอ่ะมันต้องแบบมีเซ็กกับผมยาวอ่ะจะได้ไหม คือมันก็แบบ <laughs> มีลวยคุยเหมือนกันอ่ะแบบทำนมไม่ทำนมก็ได้อาจจะเป็นเผ่านมงูแบบฉันหรือจะเป็นแบบว่าไม่มีนมแต่มีงูอย่างเงี้ยเออได้ไหม
อืม อืม อันนี้คือถ้าถามมันก็คือมินจะชอบใน body ผู้ชายมากกว่า
อ่าแต่ถ้าสมมติแบบว่าเป็นรูปร่างแบบฤาษีคล้ายฉันเลยอย่างเงี้ยอาจจะได้
อืม จะได้ไหม
<laughs> หน้าแบบฤาษีอย่างงี้แต่ว่าหุ่น body ผู้ชาย
คุณครูแพรวก็ผู้ชาย คุณครูแพรวก็ผู้ชายอยู่
อ่ะก็ความจริงก็ไม่ใช่ไม่ใช่เท
อาอาจจะต้องเป็นอย่างนี้อาจจะต้องเป็นแบบว่า
อ่าต้องปรับไง
งานแบบตาแล้วผู้ชายเริ่มก่อนแล้วพอผู้ชายถอดปุ๊บฉันใส่อย่างเงี้ยอาจจะได้เนาะ
อ่า อ่า
ปิดตาไม่รู้เรื่องอย่างเงี้ยเนาะ
ได้
เออแล้วแบบว่าพอคลิปออกมาอีดอกเป็นงูเป็นนม กระเด้าไม่หยุดเลย
<laughs> อันนั้นก็จะได้
อ่ะ ฉันว่าอันเนี้ยฉันวางแผนแกได้ละปีน คำถามเนี้ยมันถามแค่อะไรรู้ไหมถ้าตอบว่าได้ฉันก็จะแบบพยายามเตาะถ้าบอกว่าไม่ได้กูก็จะใช้แผนนี้แหละปิดตา
ได้ถ้าปิดตาไม่มีปัญหา
อ่ะรู้เรื่องเลยได้แล้ว
ถ้าปิดตาก็ดูที่ดีไลน์อย่างเดียว
ว้ายซึ่งคราวนี้ด้วยความที่เราเป็นได้ทั้งรับทั้งรุกสเปคที่ชอบแบบจริงๆเลยแบบที่ไม่ต้องมี content คอนเอยที่แบบเราชอบเป็นสเปคของเราเลยอะจริงๆเป็นยังไงเป็นแบบไหน
อืมความจริงก็กว้างอยู่นะ
อืม
คือก็ค่อนข้างกว้างครับคือสเปคก็จะมีตั้งแต่ตี๋ไปยันเข้มอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะฉันตอบกลมๆให้เลยว่าได้หมด
ได้หมด ได้หมด
ก็คือสเปคไม่มี
เออเบคไม่มี
ดิวมาถ้าถูกใจก็คือได้หมด
ใช่
ชอบแบบกล้ามกล้ามหรือลีนลีน
ถ้าถ้าชอบดูถ้าชอบดูใครๆก็ชอบกล้ามอยู่แล้วเนาะ
อ่า
แต่ว่าเราก็เคยมีความรู้สึกผูกพันกับคนที่เขาแบบก็คือคนธรรมดาเลยอะแบบหุ่นแบบธรรมดาธรรมดาธรรมดาเออ
อ่า หุ่นผู้ชายธรรมดาไม่ได้เล่นกล้ามไม่ได้เล่นแบบไม่ได้ออกกำลังกาย
ใช่ เราก็อินเราก็อินกับเขา
แต่ว่าต้องบอกอย่างนี้ว่าปริ้นหุ่นดีมากอ่ะก่อนที่แกจะโชว์หุ่นฉันขอแบบแกกำมือแล้วโชว์โชว์ อ่ะ
นี่ไหม
แก แล้วแกไปจินตนาการนะว่าข้างในอ่ะมันจะเป็นยังไง คือตอนเนี้ยเส้นเลือดกูก็ขึ้นเหมือนกัน ที่กูแอบมือไม่ใช่นะเส้นเลือดกูขึ้นเหมือนกัน แกอะแกกำหมัดแล้วแบบโชว์กล้องดิ
ประมาณนี้
โอ้ยแกแล้วแกดูเส้นเลือด อุ้ยแมงเอ๋ย กูเลียอะไรชักว่าวก็ได้อย่างเงี้ย ไม่ต้องเอาก็ได้เลียขอเลียมือเส้นเลือดแล้วชักว่าวก็ได้
เฮ้ย
อ่ะทีนี้ด้วยความที่แกหุ่นดีมากฉันขอให้แกโชว์หุ่นนิดนึงได้ไหม
ได้ครับ
อ่ะเดี๋ยวถอดไมค์ให้นะคะโทษนะคะ
ครับ
เอาละเอาละ
เราแก้เปิดแล้ว
อ๋อ
อันนี้
แก
เสี่ยวมาก
เสี่ยวมาก ไม่ก่อนที่มึงจะถ่ายกล้องโทรศัพท์กันอะกล้องหลักอะเห็นไหม
อ๋อ เท่เลยครับ
กล้องหลักเห็นไหม โอ้ยแกเสี่ยวมากเอาขออีกนิดนึงขอเนินตรงนี้นิดนึงขอแบบว่า V shape เขาเรียกอะไรนะตรงเนี้ยอ่ะขอนิดนึง
วีไลน์หรอ
เอออุ้ยแกคือมันแบบ
อุ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มันดีมากอ่ะอุ้ยแก
มันเก
มันเกินอ่ะขอจับขอจับ
ิน อ๋อ
อุ้ยแกมันร้อนแล้วแบบขนนะขนนะอ้าวอ่ะนั่งเลยฮะนั่งเลย
มันเสี่ยว
อ่ะเดี๋ยวปิดกางเกงนิดนึง
เดี๋ยวครูแพรวแข่ง
อยู่แบบนี้จนจบได้ไหม
อ่ะเดี๋ยวขอแบบนี้ก่อนเดี๋ยวขอแบบนี้ก่อนอุ้ยแกคือทำไมแบบมันเนียนขนาดนี้แล้วแบบ
อืม
ทำไมแบบมันชมพูมันอะไรขนาดเนี้ย
อันนี้ก็อาจจะโชคดีตรงกรรมพันธุ์เพราะคุณพ่อเป็นคนขาวมาก
เออ
คุณแม่ผิวก็ ผิวก็ ไม่ได้แย่ ครับ
แต่ว่าแบบอือหือมึงรู้เห็นคือแข็งกูพูดแค่นี้ อ่ะเดี๋ยวขอจับนะขอจับทุกคนโอ้ยแกมันแบบมันเนียนไปหมดเลยอะแล้วแบบ กล้ามแขนกล้ามเอยคือแบบ ฉันบอกเลยนะว่างานพรีเมียม
อ๋อ
แล้วด้วยความที่แกแบบดีขนาดเนี้ย มีคนขอสดเยอะไหม
ก็เมื่อก่อนก็เยอะครับแต่เราก็รู้สึกไม่ไม่ค่อยไม่ค่อย comfort เท่าไหร่
อ่า
ใช่
เพราะฉะนั้นอย่างเงี้ยไอ้นะ กูขอถอดถุงเท่านั้น <laughs> มันเป็นเรื่องที่ไม่ดีนะ แต่ถ้าเห็นอย่างเงี้ย ใส่ถุงแล้วเสียดายที่ครั้งหนึ่งมันจะได้อย่างเงี้ยอีดอก
อืม
ขอแบบถ้าฉันเป็นลูกฉันก็ขอแบบอยากปล่อยท้องอะ
ได้นะแต่ก็ก็คือต้องจูงมือกันไปตรวจเลือดนะตอนนั้นเลย
เออ
รอผลแล้วก็กลับมา
เออแต่มันเป็นวิธีที่ safe มากอันนี้คือต้องบอกน้องๆเหมือนกันเนาะว่า
ใช่
การที่มีเพศสัมพันธ์นะคะทุกคนจริงๆการป้องกันแบบนี้ดีมากไม่ว่าจะเป็นการใส่ถุงยางอนามัยหรือว่าการที่เราแบบไม่มั่นใจในคู่แล้วเราก็แบบให้เขาใส่ถุงยางแต่ถ้าแบบคนที่เรามั่นใจหรือว่าเป็นคู่ประจำก็จูงมือกันไปตรวจเลือดแล้วก็ค่อยมามีเพศสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะคะแต่ก็ต้องบอกว่าหลังๆมีการกินเพลปเนาะก็ใครที่แบบว่าชอบสนุกรักสนุกอะไรอย่างเงี้ยก็กินเพลปก็ได้แต่ว่าเพลปก็ป้องกันได้แค่ เอช ไอ วี ไม่ได้ป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์อื่นๆเพราะฉะนั้นการใส่ถุงยางอนามัยก็ยังเป็นเรื่องที่ดีที่สุดอยู่
ครับเห็นด้วย
เนาะ แล้วเดี๋ยวนี้ปิ้นแกนัดบ่อยไหม
ไม่บ่อยครับไม่บ่อย
แล้วเคยหมู่เคยสวิงไหม
ก็มีบ้างครับ
ว้าย เนี่ยแกฉันอยากตัดผมเพราะแบบนี้กระเทยมันไม่มีนะงานหมู่ผู้ชายมันไม่มีพี่ดอกมันมีแต่ให้ไปงานขึ้นคู่ผู้หญิงบ้าง เป็นงานกระเทยสองกระเทยสามแล้วไปนั่งขำหน้ากันมันเป็น feel แบบนี้นี่แหละที่ฉันอยากตัดผมอยากเอานมออก มันฟินเนาะ
ถามว่าฟินไหมเหรอส่วนตัวเราไปสองสามครั้งไม่ค่อยนะ
อ่าคือหลายตอนที่แกไปอาจจะแบบรับหลายคนไหม
เราเป็นรับคนเดียว
อ๋อแกไปรับคนเดียว
ใช่แล้วมันดูรู้สึกเหมือนแบบทุกคน
พยายามลุม
ใช่ทุกคนจ้องที่จะใช้งานเราอย่างเดียว
อุ้ยฉันชอบมากเลยนะ
แรกๆอ่ะแรกๆอ่ะมันจะดีแต่พอสักพักเราจะรู้สึกว่าก็เราไม่ใช่รับ รับจ๋า
อ่า
เราก็รู้สึกว่าเออเราก็ต้องการคนที่ชีวิตเราอย่างอย่างอื่นด้วย
ฉันก็เป็นมนุษย์มีจิตใจ
ใช่ ใช่
เนื้อเยื่อของฉันมันก็อักเสบได้ถ้าฉันโดนหลายๆอัน ขนาดของปริ้นจริงๆเนี่ยแบบ เลขมงคลคือเลขอะไร
คิดว่าห้าสิบสี่มั้งครับเท่าเท่าเท่าที่เคยซื้อถุงยางมา
อ้าว แล้วตอนนี้ปริ้นมีแฟนไหมคะ
<laughs> ตอนนี้ก็อยู่ใน feel ที่มีคนคนที่คุยไว้อยู่
อ่าก็คือแบบหัวใจกุ๊กกิ๊ก
แต่ก็ก็รู้สึกว่าคุยกันแบบผู้ใหญ่ขึ้นรู้สึกดีเหมือนกัน
อืมแต่ถ้าสมมติมีคนแบบอยากคุยอีกเราทำยังไงเปิดรับอยู่ไหม
ก็ต้องขอดูสักพักก่อนช่วงนี้ขอแบบ safe zone ขอแบบอยู่คนเดียวแบบ
อ่าแต่ว่า
safe zone อย่างนี้สักพักก่อน
อ่า คุยได้ครั้งละคน
คุย ใช่จะเป็นคนแบบนี้
แต่ว่าหมู่ได้ที่หลายคน
<laughs>
อ่ะคราวนี้เดี๋ยวให้ฝากช่องทางการติดตามค่ะว่าทุกคนเนี่ยจะไปแบบติดตามปีนไปดูหุ่น ดีๆผิวขาวๆเนียนๆนมสีชมพูแบบนี้ได้ที่ไหนคะ
ครับก็ตอนนี้ช่องทางที่ลงผลงานก็จะมีสองช่องทางก็คือก็จะมี Instagram ครับผมก็จะเป็นใช้ชื่อปิ้นปิ้นนะครับใน Instagram ก็จะเป็นงานเป็นงาน Body Art ซะส่วนใหญ่ครับผมส่วนในอีกช่องทางคือ Twitter ก็จะโปรโมททางด้านพวกอ่า OnlyFans ครับผมแล้วก็มีบ่นทั่วไปชีวิตประจำวันครับ
แต่ว่าน่ารักทุกอันนะคะทุกคนแล้วก็ต้องบอกว่าในตัวจริงแบบแบบขนาดนี้ในรูปก็คือแบบจึ้งมากแล้วก็เสี่ยวมากเหมือนกันแล้ว body คือแบบเห็นถอดแค่ข้างบนคือดีอย่างนี้นะถอดทั้งตัวดีกว่านี้อีก
อุ๊ย
แล้วตามไปเสี่ยวด้วยกันนะคะที่ทั้งสองช่องทางเลยทั้ง ไอ จี แล้วก็
Twitter
Twitter นะคะแล้วก็ช่องทางอื่นๆนะคะก็ลองเข้าไปกดลิงก์ดูใน Twitter
ได้ครับ
แล้วก็เราก็ทิ้งตรงนี้ให้แล้วนะคะแฟนๆที่ดูคลิปช่องเรานะคะก็ อยากคอมเมนต์ถามข้างล่างนะแล้วก็อยากกดข้ามเพราะว่า contact มันอยู่ตรงนี้แล้วนะคะแล้วก็สุดท้ายเลยนะคะก็ต้องขอบคุณปรินซ์มากๆที่มารายการวันนี้นะคะวันนี้แบบใจฟูแล้วก็มีความสุขมากด้วยความที่ฉันก็เป็น
ขอบคุณครับ
เอฟ ซี เขาคนหนึ่งที่แบบเคยตำแต่ว่าอาจจะไม่เสร็จเพราะว่ามันไม่มีคลิปเสี่ยวแต่ทุกวันนี้ก็คือสามารถเสร็จได้แล้วก็ทุกคนก็ไปเสร็จตามกันนะคะที่ช่อง Twitter ของปรินซ์แล้วก็วันนี้ก็ฝากทุกคนนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องแพรวด้วยนะคะวันนี้เราสองคนก็ลาไปก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบาย
ครับสวัสดีครับ